สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับโคตรฤทธิ์ครับผมมา อยู่กับเกมงานเลี้ยงของราชนีเอ้ยราชินีครับผมบ่แม่นชะนีเว้าผิดเว้าผิดเอาสั้นก็ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อมา ทุน544ไป เดิน bet 30ครับผม จัดไป เบาๆ นิ่มๆ ไปก่อนครับผม เอ้าสวยงามครับผม โอ้โห648ครับผม จังหวะนี้ เป็นจังไดเหรอ โอ้672พุ่นเด้นี่ โอ้ มาไปต่อครับผม ใจเย็นๆครับผม ใจเย็นๆโอ้โห ค่ายนี่สุดยอดแล้วครับผม แตกดีอีหลีครับผมบ่ได้โมบ่ได้โมเนาะไปเรื่อยๆกันเลยครับผม เอ้ย เป็นจังไดครับผม เบาๆไปเบาๆไปวัยรุ่น เบาไปวัยรุ่น ไปครับผม แตะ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  เอ้ย เอ้ย ไป เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วจะเอาจริงแล้วเด้อครับ จะเอาจริงแล้วเด้อนี่ กำลังท่องคาถาครับผม มานะมานะจังงังเฮหลอกหยอกหยอกลินครับผมหยอกลินเขาโบนัสเป็นที่เรียบร้อยครับผม หมุนฟรี10เทียจัดไป เงียบ เอ้ยบังแรกครับผมสวยงามครับผม โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับผมเออเฮ้ย2430ครับผม เป็นจังไดครับผม super mega ครับผม มาบังที่2J ไหลอีกบ่ ไหลบ่ไหลบ่โอ้ยเอมาตัวเรียบร้อยมา อีกจักหน่อย90เบาๆไปครับผม เออเอมาแล้วบาดเทียนี่ไหลบับเข้าให้เอ้ยอาหารจานหรูครับผม เอ้ยเป็นจังไดครับผม เออ738ครับผม โอ้โห mini heart ทั้งเกมเลยครับผม โอ้ยจะแมนแจกดีอีหลี เอ้ยใจดวงน้อยๆว่าซ่านเอ้ยบังนี้บังนี้เอ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้วครับผม ก้อนโตกันรัวๆกันไปเลยมา648ครับผม บ่แม่นใบหวยเด้อเอออีเครื่องหน้าเรียบร้อย รางวัลก้อนโตอีกแล้วครับผม ป๊าด ของเท่แน่นอนครับผม มีกาครับผม 134เนาะเอ้ยคูณ8ไปอีกหนึ่งเทีย จังหวะนี้ไหลต่อครับผม คูณ9มาเมียมาบ่มาบ่โอ้ยจีบ่ลงช่อง3บ่สั้นละเรียบร้อยโรงเรียนจีนเลย มา คิวคิวโอ้โหช่อง2บ่ลง จบแล้ว180บ่ไป เออ ให้แค่นี้บ่ เออจบแล้วครับผมรวมรางวัลทั้งเบิดกัน 5,322ครับผมโอ้โหก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับผมค่ายนี้ของแท้แน่นอนครับผม มาล่างหน้าไก่จังหน่อยเอายังแตกอยู่อีกสีเสาแล้วสีเสาแล้วเอาก็อย่าลืมครับผม โคตรลิดเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจอง channel นำเด้อครับเด้อมือนี้ก็เสาที่แปลว่าพอเนาะ โอ้ยบ่ไหวแล้วครับผมแยกย้ายแยกย้ายแตกแล้วก็ เซา ไปละครับ